จะทำอะไรอ่ะ
ทาสีหลังคา
หมวก <laughs> ไปขโมยหมวกลูกใครมาใส่ <laughs> ทาสีหลังคา
ใช่
สีดำนะคะนี่ทาสีหลังคา
หลังจากเป็นหลังคาวินเทจมานาน
ใช้สีทั่วๆไปนี่เหรอ
ใช่ใช้สีทั่วไปนะ
อ๋อใช้
อันนี้จะใช้ดำด้านไม่ใช้ดำเงา
อ๋อนี่ใช้สีดำทั่วไปนะคะเป็นสีดำด้านนะคะทุกคนเพราะว่ามีคนถามมาว่าพี่ใช้สีอะไรทาหลังคา
ดำเงาก็ได้แล้วแต่คน
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมแต่อันนี้ตัวเองเอาดำด้าน
อยู่ข้างบน วันนี้งานเยอะ น่าจะได้คลิปเยอะ
เดี๋ยวตอนนั้นเราคลิปนั้นเราก็ถ่ายของแบ็คไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาถ่าย พี่ต้อมนะคะทาท่านขุนหลังคาท่านขุนนะคะ วันนี้ได้เลิกงามยามดีในการทาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าพี่ต้อมขึ้นทางไหนเพราะคลิปที่แล้วของแบ็คมันตื่นเช้าไงมันขึ้นไปแล้วดูไม่รู้อะไรของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะแบ็คมันขึ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าพี่ต้อม จะขึ้นตรงไหน
ถือไว้ก่อนเลย
มา ขึ้นตรงนี้นะคะว้าว ปุ๊บ ยังร้อน แล้วตัวเองเอารองเท้าขึ้นมาด้วยไหมนะ
ยัง ถือมาให้หน่อย
อย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวก็จะใส่รองเท้าขึ้นไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อนมากข้างบน จะขึ้นได้ไหมอะจับได้ไหมอะมันร้อนว่ะ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เพราะ คลิปของแบ็คเราไม่ได้พาดูเนาะเพราะว่ามันตื่นแต่เช้ามันทำก่อน อันนี้ของพี่ต้อมก็เพิ่งจะทำ ร้อนไหมอ่ะ นี่เลย ปุ๊บ ของแบ็คมันก็ทาเสร็จแล้ว นี่
กากเลย
ดูของพี่ต้อมยังไม่ได้ทานะคะทุกคน นี่เลยสภาพ
เดี๋ยวดูทาเสร็จ
ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนทาเสร็จนะคะ ปุ๊บปิดไว้ก่อน ไปค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เขาทาเสร็จกัน โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะทุกคน พี่ต้อมก็ขึ้นไปแล้วก็กำลังทานะคะ ค่อยๆทา ทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวไหม เอาไหม เอานี่ ยาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ร้อนจะตายเสื้อแขนยาวไม่ใส่โอ้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่ต้อมทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ
มาครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังคาของเรา เดี๋ยวหันมามองด้านนี้ก่อน ข้างหน้านั้นจะเป็นกุขะๆเลยนะ นี่เลย อย่างน้อยก็ดีกว่าเดิมนะครับ เสร็จแล้ว ดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนนู่นคันเหมือนของพี่ชนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดีแล้ว หลังจากที่จะทำมาประมาณ2 ปี เสร็จแล้วครับ วันนี้เป็นทางการ
จากทาสีเสร็จแล้วก็ลงนะคะ ลงทางนี้ ลงทางนี้ขึ้นตรงนี้เลย
ที่มันเป็น ไม่ค่อยเรียบมากเท่าไหร่แต่ก็เรียบอยู่ แต่จริงๆ
เขาเรียกประตูเขาเรียกอะไรตรงนั้น
มันต้องโป๊สีก่อนแล้วค่อยทานะจริงๆนะแต่ทีนี้เราไม่โป๊หรอกเราเอาก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปทำ อันนี้เป็นตัวดูดอากาศแล้ว
อันนี้เขา เรียก อ๋อ
เวลาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถอะไรก็สามารถ ออกทางนี้ได้
แล้วถ้าคนเปิดไม่เป็นอ่ะ
โอ้ถึงเวลานั้นเปิดเป็นเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ก็แค่ดึงดันขึ้นจบแล้ว
โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปทาสีท่านขุนของเรา